รถหรูของท่านประธาน
ป้าไม่ได้เป็นคนทำนะหนูหันมาชนป้าเอง
นี่ป้าจะโทษว่าหนูทำเหรอ
ป้าต้องชดใช้และรับผิดชอบทั้งหมด
ป้าตัวคนเดียวยังไงป้าก็ผิดอยู่แล้ว
อุ๊ยคุณชัดคะ
ยอมเห็นป้าก็ ชดใช้มาแล้วกันนะ100,000 บาท
นี่หนูตั้งใจโกงป้าเหรอ
Lovely Family TV
เข้ามาอีกเข้ามาอีกยังเหลืออีกเยอะ พอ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 จอดตรงนี้แหละ
กุญแจรถครับคุณบีม
ขอบใจมากกลับไปได้แล้วไอ้
ครับ สวัสดีครับคุณบีม
รถท่านประธานคนใหม่ก็สวยกันเนี่ย เมื่อไหร่บีมจะมีวาสนาแบบนี้บ้างนะ รถหรูของท่านประธาน ป้ารู้ไหมราคามันเกือบ3 ล้านเลยนะนี่ยังไม่รวมป้ายประมูลที่ทางบริษัทประมูลให้กับท่านประธานคนใหม่เลยนะ
ป้าไม่ได้เป็นคนทำนะหนูหันมาชนป้าเอง
นี่ป้าจะโทษว่าหนูทำเหรอ
บีมเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
คุณชัด
ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คือว่ากาแฟหกใส่รถท่านประธานนะคะ
บีมเธอทำอะไรลงไปเรื่องนี้เธอทำให้ฉันตำแหน่งหลุดได้เลยนะเนี่ย
คุณชัดคะหนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ป้าค่ะป้าเขาเป็นคนเดินชนค่ะคุณชัด
ป้าไม่เกี่ยวนะหนูหนูนั่นแหละถอยหลังมาชนป้าเอง
ป้า
เอาล่ะไม่ต้องเถียงกันตอนนี้ ป้าต้องชดใช้และรับผิดชอบทั้งหมด
แล้วจะให้ป้าชดใช้ยังไง
ป้าก็แค่ยอมรับผิดและเซ็นเอกสารว่ายอมรับผิดและจะชดใช้ทุกอย่าง
แล้วป้าต้องชดใช้ขนาดไหนล่ะป้าไม่มีเงินนะลูกป้าเป็นคนบ้านนอก
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกป้า ป้าก็เซ็นรับผิดไปก่อนถ้าผมให้เจ้านายดูและไม่ว่าอะไรป้าก็กลับบ้านไป
มันจะดีเหรอ
ก็ดีนะสิป้าก็ป้าเป็นคนทำเพราะฉันกับคุณชัดสามารถเป็นพยานชี้ตัวป้าได้ป้าตัวคนเดียวยังไงป้าก็ผิดอยู่แล้ว คุณชัดคะยอมเห็น
มันเห็นก็เท่านั้นแหละทำอะไรไม่ได้หรอก
เมื่อกี้นี้เธอเห็นอะไรบ้าง
ก็ เห็นทุกอย่างที่คุณชัดกับบีมปักปั๊มป้าเขานะคะ
ฉันไม่ได้ปรักปำเธอต้องเชื่อในสิ่งที่ฉันพูด และอย่าเชื่อในสิ่งที่เธอเห็น เข้าใจไหม
มันหมายความว่ายังไงเหรอบีม
ก็หมายความว่าบีมไม่ได้เป็นคนทำป้าเขาเป็นคนทำแค่นี้แหละ
จำใส่หัวเธอไว้ด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วป้าต้องทำอะไรต่อเหรอลูก
เอาล่ะป้า ในเมื่อป้าเซ็นรับผิดแล้ว ป้าก็ ชดใช้มาแล้วกันนะ100,000 บาท
อะไรอะบีม
นั่นน่ะสิ ไหนบอกป้าว่าแค่เซ็นรับผิดไง
ก็ป้าเซ็นรับผิดพร้อมกับยอมชดใช้เงิน100,000 บาทนี่ไง
นี่หนูตั้งใจโกงป้าเหรอ
ไม่ได้โกงนะคะ เอกสารชัดเจนอยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ก็ลายเซ็นป้า จะเอาอะไรมาโกงล่ะคะ
มีเรื่องอะไรกัน
สวัสดีครับคุณเจรายุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สรุปมีเรื่องอะไรกัน
พอดีป้าเขาทำรถเสียหายนะคะ ตอนนี้กำลังทำเรื่องชดใช้ ซึ่งเขาก็เซ็นรับผิดชอบแล้วด้วย
นี่หนู จริงๆป้าไม่ได้ทำนะ หนูบังคับให้ป้ามาเซ็น หนูหลอกให้ป้ารับผิด ถ้าไม่เชื่อถามหนูคนนี้ดูก็ได้
คุณเห็นเหตุการณ์ใช่ไหม
ค่ะ คุณจิรายุ
สรุปป้าเขาทำหรือเปล่า
เอ่อ
ว่ายังไง
ป้าไม่ได้ทำค่ะ บีมเป็นคนหันมาชนป้าเอง
เยี่ยว
คุณออม ถ้าสิ่งที่คุณพูดมันไม่ใช่เรื่องจริง มันคือการใส่ร้ายเพื่อนร่วมงานนะ
ใช่ครับคุณจิรายุ พวกเราโดนใส่ร้าย
คุณจิรายุคะยายออมมันโกหกค่ะ มันไม่ชอบบีม ก็เลยใส่ร้ายบีม อยากให้บีมโดนไล่ออกค่ะ
ฉันไม่ได้โกหกนะบีม ฉันพูดความจริง
ดูสิคะ มาถึงขนาดนี้มันยังไม่ยอมรับผิดอีก คนแบบนี้ปล่อยไว้จะเป็นอันตรายต่อบริษัทนะคะ
ใช่ครับคุณจิรายุ ไล่มันออกไปเลยครับ
คุณออม คุณไม่กลัวเหรอ คุณกำลังจะโดนไล่ออกเลยนะ
ฉันยืนยันคำเดิมค่ะ ถ้าการที่ฉันพูดความจริง แล้วมันทำให้ฉันโดนไล่ออก ก็ไม่เป็นไรค่ะ
คุณเป็นคนดี และความดีของคุณมันจะส่งผลให้คุณเจริญในหน้าที่การงาน ผมขอแต่งตั้งคุณให้เป็นผู้จัดการของสาขานี้
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
แล้วผมล่ะครับคุณจิรายุ ผมเป็นผู้จัดการอยู่นะครับ
เอะ เอาไงดีล่ะครับคุณแม่
สองคนนี้เขารวมหัวกันปลักปำแม่ ให้แม่ชดใช้เงิน100,000 บาท ดีนะแม่หนูคนนี้มาช่วยเอาไว้
คุณป้าเป็นคุณแม่ของคุณจิรายุเหรอคะ
ใช่ครับ คุณแม่เขาซื้อหุ้นบริษัทของผม เขานี่แหละ คือท่านประธานคนใหม่ ที่พวกคุณกำลังรออยู่ แล้วก็เป็นเจ้าของรถหรูคันนั้นด้วย
พวกเราขอโทษค่ะท่านประธาน พวกเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าเป็นท่านประธาน
ใช่ครับใช่ครับ ให้อภัยพวกเราด้วยนะครับท่านประธาน
ไม่ ในฐานะประธานคนใหม่ ฉันขอไล่พวกเธอออก
ฮะไล่ออก
ฉันรับไม่ได้ที่บริษัทของฉัน จะมีมิจฉาชีพอย่างพวกเธอ ออกไป
ท่านประธานคะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
พวกเรากลับตัวกลับใจแล้วครับให้โอกาสพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ไปสิรปภรปภ
ไม่ต้องเรียกแล้วค่ะไม่ต้องเรียกแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย